สวัสดีครับผมดร.อุ๋งจากช่องเสวนาผาม่วนน้องสารของ ดับเบิลยู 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 ดอท เสวนา ฟอร์ ยู ดอท เน็ต ครับวันนี้ดร.อุ๋งพาแฟนคลับนะครับ เยี่ยมชม สถานที่พักที่วัง น้ำเขียวนะครับ ห่างจาก เส้นวังน้ำเขียว ปักธงชัยไม่น่าเกินกิโลครับเข้ามาในซอยนิดนึงครับ เชิญครับ อันนี้เราเข้ามาแล้วนะครับ อากาศตอนนี้สิบสามองศาครับ มีกรงนกนกแก้วมาคอนะครับ สองตัวบ้านพักปอปามนะครับ ราคาห้องมีตั้งแต่เจ็ดร้อย แปดร้อย และก็พันสองครับ นะฮะ พันสองก็คงจะหลังใหญ่นะครับหลังใหญ่ เจ็ดร้อยหลังเล็กนะครับ ในส่วนของที่พักเมื่อคืนนี้แปดร้อยครับ หลังเขียวนะครับเป็นบ้านแฝดนะครับเป็นบ้านแฝด มี ห้องพักนะครับมีห้องพักมี ร้านสวนร้านอาหาร นะครับกับข้าวตามสั่งอะไรประมาณนี้นะครับใกล้ๆ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนแต่ละส่วนกันนะครับว่า บรรยากาศเป็นยังไงบ้างตอนนี้ เย็นมากครับอากาศเย็นมากเลยตอนนี้นะครับ สิบสามองศา อันนี้เราเดินมาดูด้านหลังของรีสอร์ทนะครับ มีบ้านรถด้วยครับ บ้านรถมีบ้านรถ <laughs> มีกาแฟให้บริการนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดู ในส่วนของห้องอาหารกันนะครับ กินกาแฟ ร้อนๆ กับอากาศเย็นๆ เข้าท่ามากครับ ปอปาล์มวังน้ำเขียวครับ ติด อันดับ อากาศที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศครับ เห็นด้านข้างก็ได้นะครับด้านหน้าก็ได้ เข้ามาแล้วนะครับ กินกาแฟนะครับ ที่นี่มีอาหารเช้าข้าวต้ม กาแฟกาแฟฟรีนะครับสำหรับแขกที่มาพักที่นี่นะครับ ตามอัธยาศัยครับ แบบบุฟเฟ่เลย ไอความร้อนชุยๆเลยครับข้าวต้มเรา แซ่บ <laughs>